เป็นรูปทรงประมาณไหนแล้วครับสำหรับ X-suit อันใหม่ RP12 นะครับที่มีการหลุดออกมาตั้งแต่เลเวล1จนถึง 50 เลย แล้วบอกเลยว่าแต่ละอย่างก็ดูน่าสนใจนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ธีมก็เถอะ เพราะว่าที่เข้ากับธีมจริงๆ มันคือครึ่งหลังนะครับ อันนี้คือเซตที่มีการหลุดออกมา ให้เราได้ใช้สอยกันก่อน มันอารมณ์แบบเป็นธีมกระต่ายคลั่งนะฮะ แล้วทำไมถึงเป็นกระต่ายคลั่งเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูกันนะ คือทุกอย่างจะลิงก์เกี่ยวกับกระต่ายทั้งนั้นเลยอารมณ์แบบกระต่ายคอสเพลย์อ่ะ ระเบิดสวยอยู่นะแฟลชก็สวย มีการดัดรูปทรงด้วยนะครับ อันนี้ก็เครื่องบินฮอนะ ตัวรถ เก๋อยู่นะทำเป็นเล่นเอาก็โอเคแถมอูฐให้หนึ่งตัว แล้วส่วนเลเวล100นะครับ ชุดกระต่ายคลั่งตัวนี้เลย เท่นะ ส่วน bonus pass ครึ่งหลังนะครับ ก็จะเป็นธีมอียิปต์ไม่แน่ใจมันจะสลับกันหรือเปล่านะ แต่ที่มีการหลุดออกมาก็คือมาทั้ง 2 เซตนะ แน่นอนว่าต้องมี X-suit อยู่แล้ว แล้วก็มีการหลุดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ เท่ในชุดสวยนะ คือเหมือนชุดแดงสมัยนู้นเลย มาพร้อมกับ P90 อียิปต์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวสฟิงซ์ใช่ไหม ไม่ใช่สฟิงซ์ดิ ไม่ใช่กริฟฟอนมันเรียกว่าตัวอะไรวะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันออรอสเหรอ ที่มันเป็นหัวนกอ่ะ ใช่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 ในตระกูลอียิปต์นะ แต่ buggy สวยนะ buggy สวยมากว่าไม่ได้เลย มี kill feed ด้วยหมวกกันน็อกเฉยๆ กระเป๋าไม่ค่อยเข้ากับธีมเท่าไหร่ ชุดโอเคนะ2เซต2สี หรือไม่ก็เราก็เปลี่ยนสีได้สักอย่าง แต่คิดว่าไม่น่าได้ น่าจะ2เซตคนละเซตนะฮะ ชุดขาวสวยนะ ผมชอบมากเลย
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
และสำหรับ X-suit นะครับที่มีการเข้ามาใหม่ โอเค แน่นอนแหละว่าอันเก่าก็น่าจะมีการวนมาพร้อมกับตัวปืนใหม่นะครับ เนี่ยเห็นกล่องปะสวยมากนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของต่างๆนานาที่เข้ามานะครับถุงมือด้วย เครื่องร้อนระเบิดอะไรเล็กๆน้อยๆ และตัว UMP ที่แม่งดูโคตรดุเลย ดูเป็นแบบอนูบิสแบบดุๆแล้วใครสงสัยนะพี่แล้วมันดูเป็นรูปทรงประมาณไหนแล้วครับสำหรับ X-suit อันใหม่ ประมาณนี้เลยครับ แต่อันเก่าก็น่าจะมาด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเซตใหม่นะครับ ดูดิ ดูดุมาก ดูดุมาก ยังไม่ได้ confirm แบบ 100% นะ แต่มีแนวโน้มจะมาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วส่วน Supercar Collaboration ระหว่าง Bugatti กับ PUBG นะครับ ก็จะกลับมาพร้อมกับคันใหม่ ก็เนี่ยสีที่มีการหลุดออกมาอันใหม่ๆนะครับ ก็คือสีแบบ โยดนู่นเลยคือเวอร์วังอลังการมากแบบโคโลโคโลจัดๆคือมันเฟี้ยวมันก็เฟี้ยวแหละ แต่ก็ดูไม่ค่อยดุดันนะ แต่แบบดูแบบเฟี้ยวจัดแหละไอ้พวกนี้ดูแบบสีดุดัน kill feed อะไรก็คืออัปเกรดมาใหม่ สดสวยงาม